สวัสดีครับพวกผมกว้างโจ๊กเกอร์รถดั้มซิ่งชัยนาทนะครับผม วันนี้ผมจะพามาดูรถไถฟอร์ด6600นะครับ ตัวหน้าปี๊บนะครับ มาไถนาไถหญ้าทิ้งนะครับ หางหลังจะเป็นไคงหลีนะครับรถผมอะ ทีแรกผมมาถ่ายเล่นก่อนนะครับ แล้วคราวนี้ก็ คนขับผมมาพอดี เขาก็เลยแบบขอลองขับเพราะว่าเพิ่ง เปลี่ยนแผ่นคลัตช์มานะครับแล้วก็ตั้งวาล์วใหม่มาลองเทสรถนะครับ มาฟังเสียงท่อเสาทองนครสวรรค์นะครับ มีฟรีนะครับดินเละนะครับ เอาเท่าที่ได้นะครับไถเท่าที่ได้ คนขับผมก็ลุยจัดเลยครับ มันครับ วันนี้บอกไม่เอาค่าแรงเลยนะครับ ไถให้ฟรีครับ เทสรถนะครับเพิ่งทำรถเสร็จมาเมื่อตอนประมาณ บ่าย 2ครับตอนนี้ก็ประมาณ 4:30 ได้ ก็ลองไถกันเลย อันนี้ก็ตัดขอบคะนาไว้ก่อนนะครับ คนขับผมก็อัดใหญ่เลยครับ <laughs> เดี๋ยวเพื่อนๆมาฟังเสียงท่อกันนะครับ ที่เอาหัวปี๊บมานี่คือผมชอบนะครับคลาสสิกดี ผมไม่ค่อยชอบหัวแตงโมนะครับ และโลโก้อันนี้ได้ใจผมเลยคือมัน โลโก้แบบมันดูวินเทจนะครับ พวกสติกเกอร์พวกอะไรเงี้ย ฝากกดติดตามช่อง YouTube กว้างโจ๊กเกอร์รถดัมซิ่งชัยนาทด้วยนะครับผม เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมถ่ายคลิปใหม่ๆนะครับแล้วก็อย่าลืมกด Subscribe ด้วยนะครับแล้วกดกระดิ่งด้วยนะครับ เพื่อจะไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะครับ ช่วงนี้ผมก็จะทำเกี่ยวกับรถไถฟอร์ดเยอะหน่อยนะครับ พวกรถ6ล้อรถดำรถแมคโครอะไรพวกนี้ก็จะไม่ค่อยได้ทำเท่าไหร่ สภาพนี่ก็พอใช้ได้นะครับคันนี้ แต่ทั้งหมดเป็นตัวเต็มนะครับ ตัวเต็ม 6,600 เกียร์กลางนะครับ รถคันนี้เสี่ยปุ้ยเขาเลือกไว้นะเขาเลือก เขาดู คนขับผมก็สนุกใหญ่เลยครับ อยากมันอยากลองรถ <laughs> วันนี้ไม่ได้ไปดันดิน เดี๋ยวผมขอจบ รีวิวรถไถฟอร์ดเพียงเท่านี้นะครับผม แล้วก็ติดตามเดี๋ยวติดตามคลิปหน้ากันนะครับผมว่าผมจะถ่ายอะไรลงนะครับ และอย่าลืมกดติดตามช่องผมด้วยนะครับกว้างโจ๊กเกอร์รถดั้มซิ่งชัยนาท สำหรับวันนี้นะครับผมขอสวัสดีเพียงเท่านี้นะครับผมสวัสดีครับ